ผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียนหลังจากการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ โดยใช้กระบวนการ Active Learning ในหน่วยอาหารดีมีประโยชน์ เรื่องการเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์และไม่มีประโยชน์ เด็กสามารถเรียนรู้ได้ตามจุดประสงค์ดังนี้ 1. เด็กสามารถบอกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์และไม่มีประโยชน์ได้ เด็กสามารถปฏิบัติได้ดี โดยคิดเป็นร้อยละ 100 2. เด็กสามารถเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์และไม่มีประโยชน์ได้ เด็กสามารถปฏิบัติได้ดี คิดเป็นร้อยละ 93.33 3. เด็กรู้จักสังเกตจำแนกจัดกลุ่มอาหารที่มีประโยชน์และไม่มีประโยชน์ ได้ เด็กสามารถปฏิบัติได้ดี คิดเป็นร้อยละ 90 ข้อ 4 เด็กสามารถร่วมทำกิจกรรมกลุ่มกับผู้อื่นได้ เด็กสามารถปฏิบัติได้ดี คิดเป็นร้อยละ 93.33 5. เด็กสามารถสนทนาตอบคำถามแลกเปลี่ยนความคิดเห็น อธิบายสิ่งต่างๆ อย่างมีเหตุผลได้ คิดเป็นร้อยละ 93.33 โดยมีเด็กผ่านเกณฑ์ประเมิน 10 คน คิดเป็นร้อยละ 100 เป็นไปตามเกณฑ์ตามการประเมินคือผู้เรียนต้องผ่านระดับคุณภาพ 2 ขึ้นไป ตัวอย่างผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียนเป็นรายบุคคล
สวัสดีครับ วันนี้น้องเบสจัดปิ่นโตอะไรครับ
ปิ่นโตอาหารมีประโยชน์กับไม่มีประโยชน์
ฝั่งไหนมีประโยชน์
ฝั่ง
มีอะไรบ้างครับ
มีถั่วพริกหยวกแครอทกล้วย
ข้าวโพด
ข้าวโพดแอปเปิ้ล
ถูกต้องเลยครับ แล้วฝั่งไหนไม่มีประโยชน์
ฝั่ง
มีอะไรบ้างครับ
อมยิ้มเฟรนช์ฟราย
ฮอทดอก
ฮอทดอก
อันนี้คุกกี้
คุกกี้
แล้วก็
พาย
พายถูกต้องมากเลยขอบคุณครับโอ้น่ารักมากเลย
ตัวอย่างผลงานกลุ่ม ตัวอย่างผลงานเดี่ยว เด็กๆ ให้ความร่วมมือ มีความกระตือรือร้น ความสนุกสนาน และมีความรู้ความเข้าใจ เกี่ยวกับการเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย ตระหนักถึงโทษของอาหารที่ไม่มีประโยชน์ต่อร่างกาย กระบวนการคิดอย่างมีเหตุผลของตนเอง และเลือกวิเคราะห์อาหารที่เราควรได้รับประทาน สามารถตอบคำถามคุณครูและร่วมสนทนาเพื่อนๆได้ มีความกล้าแสดงออกและสามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้จนงานสำเร็จ มีการแก้ไขปัญหาช่วยกัน และช่วยเหลือกันในการทำงาน เด็กๆสามารถบอกคุณครูได้ว่า อาหารชนิดใดมีประโยชน์ และอาหารชนิดใดไม่มีประโยชน์ สามารถนำไปบอกได้ว่ามีโทษอย่างไรค่ะ รวมไปถึงการดูแลสุขลักษณะนิสัยที่ดี รู้จักแปรงฟันหลังรับประทานอาหาร หรือก่อนนอนด้วยค่ะ ครั้งนี้คุณครูได้ติดตามผลอยู่สม่ำเสมอ ว่าสิ่งที่ได้เรียนรู้ไปในวันนี้สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้หรือไม่ ขอบคุณค่ะ